ผมเล่นตลอดครับ ผมต้องเล่นก่อนทำงาน อย่างงานที่เกี่ยวข้องกับปลา ผมก็ต้องไปตกปลาก่อน ไปอยู่บนเรือก่อน ไปคิดไปเห็นมันก่อน แล้วถึง
เล่นก่อนทำงาน
ใช่ ผมเล่น ผมเล่นตลอด
สวัสดีครับ อยู่กับผมในเล่นเอาจริง โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย คอนเทนต์บันดาลใจที่พาคุณไปพบกับความพิเศษของความคิดแบบทีเล่นทีจริงที่กลายเป็นทีเด็ดในชีวิตของใครหลายๆคนครับ
ต้องออกมาข้างนอกก่อน ออกมาจากห้องก่อน มันรู้จักดินหินทราย พอรู้จักแล้วเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าเราชอบมันจริงไหมถ้าชอบมันจริงลุยเลย
อี พี นี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เรามากระทบไหล่นักปั้นชั้นครู ผู้ที่เปลี่ยนดินธรรมดาให้มีมูลค่าด้วยการปั้น
ผมรู้ความฝันผมมาตั้งแต่เด็กเลย กูจะเรียนศิลปะ กูจะเป็นศิลปิน
เรื่องราวบันดาลใจของ บัตรแก้วงอก คนที่ทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองติดดิน
ทำงานชิ้นหนึ่งนะ ให้มีคนชอบคนหนึ่งพอ ที่ไม่ใช่แฟน ที่ไม่ใช่ครอบครัวนะ
อืม
ที่เป็นใครก็ไม่รู้มาชอบแค่หนึ่งคนประสบความสำเร็จแล้ว
พี่บาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแมน
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่กำลังเตรียมดินเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เตรียมเดี๋ยวจะนวดดิน นวดดินให้ดูเออ
ขอบคุณมากเลยครับพี่บัตรที่วันนี้ให้เวลา ให้รายการเล่นเอาจริงได้มาคุยกับพี่บัตรด้วย
โอ้ย เราเล่นเอาจริงเลยนะเนี่ยวันนี้นะ จริงๆแล้วชื่อรายการหรือว่าชื่อทีมที่มาสัมภาษณ์ผมเนี่ยมันคือตรงกับตัวผมมากนะ
เล่นเอาจริง
ผมเล่นตลอดครับ ผมต้องเล่นก่อนทำงาน
อ่า
อย่างงานที่เกี่ยวข้องกับปลา ผมก็ต้องไปตกปลาก่อน ไปอยู่บนเรือก่อน ไปคิดไปเห็นมันก่อน
เรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
โคตรมัน มันเริ่มจากผมเขียนบ้านตัวเองก่อน
ฮะ
ก่อนที่เป็นดินนะ
อ่า
ผมเขียนผนังบ้านตัวเองด้วยถ่านของคุณแม่ ถ่านแม่ผมอะ
ถ้าเรียกว่าจุดเริ่มต้นของคำว่าศิลปะ
ใช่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  เขียน เขียนแล้วก็โดนแม่ไล่ตี
กี่ขวบครับ
ก็ตอนปสามอะ ต- ตอนที่รู้ตัวว่า ว่าแขนซ้ายผมอะ ว่ามันใช่อะ
คืออะไรครับ
ตอนนั้นผมมือขวาผมแขนหัก
มือขวาแขนหัก
เข้าเฝือก
ครับ
ผมเลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเขียนแขนซ้าย
เดิมทีใช้มือขวาเป็นมือหลัก
ใช่ พอเริ่ม เริ่มต้นด้วยการเขียนมือซ้ายเนี่ย มันเลยเขียนไม่หยุด เขียนแบบ non stop เลย เขียนทั้งวันทั้งคืน
ยังไงนะจริงๆ
ก็เขียนเขียน เขียน วิ่ง วิ่งไปใส่กำแพง วิ่งไปใส่กำแพง วิ่งไปเขียน เขียน เขียน แล้วถอยมาดู ถอยมาดู ถอยมาดู แล้ววิ่งไปใส่ใหม่ เติมผม เติม เติมเมฆ เติมอะไรเงี้ยฮะ
สนุกไหม
สนุก เขียนบ้านตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ไปเขียนข้างบ้าน จนเขียนทั้งตำบล พอเขียนไปเนี่ย โดยที่ สร้างความเดือดร้อนแล้วกัน เขาไม่คิดหรอกว่ามันงาม ถูกไหม
อ่า
มันมีลุงอยู่คนหนึ่งเขาเห็นคุณค่าผม
ครับ ครับ
เขาบอกว่า ไอ้บัตร มึงช่วยเขียนรถสองแถวให้ลุงหน่อยได้ไหม
อืม
สองแถวเพชรบุรี มันจะเป็นเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ
อืม
จะเป็นสองแถวไม้
ครับ
ลุงบอกว่า มึงเขียนรถกูไหม แล้วเดี๋ยวกูจะนั่งดูมึง เขาก็นั่งกินเหล้ากับพ่อผมนะ นั่งดูไปด้วย
อ่า
วัฒนธรรมของไอ้การเขียนรถสองแถวเนี่ย มันไม่ได้ใช้ผู้การเขียนนะ
อืม อืม
คุณแมนรู้ว่าเราใช้อะไร
ใช้อะไรฮะ
นิ้ว
จริง เนี่ย
จริงใช้นิ้วจุ่มในกระป๋องสีน้ำมันตาห่านตาหงเลย แล้วนิ้วป้ายเลยถอยมาดูกอดอกดูแล้วจิ้มเข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มเหมือนเดิมเหมือนเดิมรอบรถใช้เวลาสามวัน
<laughs> ความรู้สึกของเราตอนนั้นมันเป็นยังไง
เขียนไปแล้วแม่งโอ้โหแม่งโคตรสวยเลยผมคิดว่าสวย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงแล้วก็คุณลุงชม
แล้วเขาชอบ
ชอบ
คือเจ้าของรถชอบ
ชอบเพราะมันสวย
อ่าแล้ว feel เราแบบฉันเป็นศิลปินไหมหรือว่ายังไง
ยังมามามั่นใจตรงที่ว่าคิวรถอ่ะ
ยัง
ค่อยทยอยมาจอดให้ผมเขียนประมาณ สี่ห้า คันแล้วก็มีรถจี๊ปทหารอีกหนึ่งคันให้เขียนตัวอักษรแบบแบบสงครามอ่ะรอบคันเลย
อืม อืม อ่า อ่า
ชื่อลุงเบิ้ม
อืม
ลุงเบิ้มเนี่ยเป็นคนเปิดโลกผมให้ไปเรียนศิลปะ
อืม
ลุงเบิ้มกับพี่ตันน่ะ
อืม อืม
เพราะว่าลุงเบิ้มเนี่ยขับจี๊ปทหารเสร็จแล้วผมเขียนลุงเบิ้มก็ตาพริ้มเยิ้มชื่นชมเรา
อ่าอ่า อ่า
ผมเลยประกาศเลย
อ่า
กูจะเรียนศิลปะกูจะเป็นศิลปิน ไม่มีใครเชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อผมตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเรื่องนี้เพราะว่าผม อย่างตอนเด็กเนี่ยผม ผมได้กินขนมจากเพื่อนทุกคนเลยเพราะว่าผมไปหลอกว่าตรงนี้มีผี
เฮ้ย
เพื่อนก็เด็กมันกลัวผีทุกคนน่ะ
อ่า
ไปหลอกก่อนว่ามีผีตรงมุมเนี้ย
อ่า
แล้วอีกวันหนึ่งผมปั้นพระไปขายเพื่อน มัน
คุณปั้นพระจากอะไรอ่ะ
ดินนี่แหละ
แล้วไปขายเพื่อน
ไปขายแลกแลกกับขนม
แล้วเพื่อนก็ซื้อด้วย
ซื้อดิมันเชื่อมันกลัวผี ผมปั้นพระเครื่องอย่างเหมือนนะบอก <laughs> ตอนเด็กอะ จริง
สุดยอดเลย
เล่นนะเด็ก
เล่นแต่เด็ก
ใช่ใช่
จนทุกวันนี้ฮะวันนี้เราจึงต้องมาคุยกับเขาครับกับรายการเล่นเอาจริงครับ เรากำลังจะทำอะไรครับตอนนี้ปั้นอะไรฮะ
อ่าเป็นไซส์ชามข้าว
ไซส์ชามข้าว
สามใบ
อืม
อันนี้ส่งไปขอนแก่น
อ๋อส่งไปขอนแก่น
ใช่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 
เอ้ยผมลืมถามเลยผมอยากรู้ความชื่นชอบเซรามิกหรือว่าเซรามิกเนี่ย
ใช่ อืม
เข้ามาสู่ชีวิตของพี่บัตร
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยตอนเด็กเนี่ยเราก็รู้จักการปั้นดินแหละปั้นลูกกระสุนปั้นพระหลอกขายเพื่อนอะไรนะเรารู้จักแต่เราไม่รู้จักการเผา
เออ เออ
เราไม่รู้ว่าดินมันมันไปจบที่การเผาได้ด้วยเราไม่รู้เลย
เออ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 
เรามารู้ตอนอยู่ช่างศิลป์
ครับ
ปีหนึ่งเราเรียนรวมเรียน drawing เรียน paint เรียนปั้นเรียนเซรามิกด้วยพอขึ้นปีสองเขาตัดวิชาเซรามิกออกเขาสอนแค่ปีเดียวแต่ผมแอบคิดถึงพอขึ้นปีสามไม่ไหวแล้วเว้ยผมเดินมาที่ตึกเซรามิกขออาจารย์ว่าผมขอมาอยู่ตึกเซรามิกได้ไหมขอช่วยอาจารย์อะไรเงี้ยเออขอช่วยเป็นลูกมืออะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า ทั้งทั้งที่ไม่มีคลาสเรียน
ไม่มี อาจารย์ก็ให้อยู่ อาจารย์จรัญหนองบัว นี่คืออาจารย์ท่านแรกที่เปิดโลกผมเซรามิก
เซรามิก ในตัวหัวใจของอาจารย์เองที่ชื่นชอบไอ้ สิ่งนี้จริงๆอ่ะมันคืออะไร
พอได้กลับเข้าไปในตึกเซรามิกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหทีนี้มันได้มีงานเพิ่มขึ้นตอนมากมากกว่าตอนเป็นนักศึกษาในคลาส เพราะได้เป็นผู้ช่วยโดยตรงของของอาจารย์ถูกไหม
โอ้โห
มันมีทั้งเตรียมของเตรียมดินแบบตะกี้เตรียมน้ำเคลือบเปิดเตาเฝ้าเตา
อืม
มันมีความสุขตรงเนี้ย
อืม
มันเหมือนกับคุณพ่อ รอลูกอยู่หน้าห้องคลอดอะ
อืม
รอลุ้นดูลูกหน้าตาลูกเราเองอะหน้าห้องคลอด
ในความรู้สึกเรา
ใช่ใช่ทุกครั้งที่เปิดประตูเตา
การเดินทางในงานศิลปะ เซรามิก
เริ่มจากการเดินทางไปหาความรู้ก่อนเราเรียนเซรามิกในเมืองไทยเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่าเพราะเราไม่ใช่เมืองเซรามิกนะก็เลยอยากเรียนต่อ
อืม
ก็คือมันมีประเทศในฝันอยู่แล้วคือญี่ปุ่นแต่มันไปไม่ได้หรอกมันโอ้เงินใช้มหาศาล ทำไงดีวะคิดตั้งนาน คิดไปคิดมามาจบตรงที่แบบ ไปห้องสมุด Japan Foundation
อืม
ไปเจอ magazine
ครับ
เซรามิกอยู่เล่มหนึ่ง
ครับ
รวมสามสิบศิลปินเซรามิกญี่ปุ่นตัวท็อปหมดเลย
อืม อืม
ขึ้นไปซีล็อกซีล็อกกลับมาแล้ววิ่งไปที่คณะอักษรศาสตร์โรงอาหารไปเจอคุณนาโอมิ เพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเรียนเอกภาษาไทยที่คณะอักษรศาสตร์จาก
ชาว
ชาวญี่ปุ่นให้เขาแปลให้หน่อยเขาก็ไม่แปลให้ เขาบอกว่าวิธีการนี้มันไม่ดี
อืม
มันไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่มีทาง
เราล้มเลิกความคิดไหม
ไม่
อ้าว
บอกช่วยหน่อยเสนอ choice ให้เขา
ว่า
เลี้ยงข้าว
พาไปเลี้ยงข้าว
ใช่ช่วยหน่อยช่วยแปลหน่อยแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวเองสองจานก็โอเคก็เลี้ยงเขาก็แปลให้
อืม
เขียนไปสามสิบฉบับแนบรูปถ่ายเจ็ดรูปสี่ paragraph Who I am นะผมชื่อนี่ paragraph ที่สอง ปัญหาของเซรามิกในเมืองไทยผมเขียนว่า ผมอยากจะกลับมาพัฒนาการทานอาหารของประเทศไทยด้วยการเปลี่ยนจากพลาสติกเป็นเซรามิก paragraph ที่สาม
เออ
ในกรณีที่ท่านไม่มีห้องให้ผมอยู่ช่วยเช่าอพาร์ตเมนต์ถูกๆให้ผมด้วยผมไม่สนใจเงินกลับประเทศไทย paragraph สุดท้าย paragraph ที่สี่สั้นๆเลยกลับมาประเทศไทยจะทำเซรามิกให้ดีที่สุด คือการตอบแทนพระคุณ
คนที่ตอบรับตอบรับกี่คนครับ
คนเดียว
ในหนึ่งในสามสิบที่รับนั้นเขาคือใคร
อาจารย์คันจิอัตราชิครับอยู่ที่จังหวัดมิเอะเมืองอีกะเมืองนินจานินจาอิงะเมืองนี้เป็นหนึ่งในหกเตาเผาเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ลักษณะ ของดินก็คือ rough หรือว่าหยาบที่สุดในบรรดา ลักษณะเฉพาะเซรามิกของญี่ปุ่น
อืม
ดินไม่สนใจให้แม่บ้านจะไปล้างจานเลยล้างไม่ได้ ดินมีทั้งหินทั้งกรวดทั้งทรายหยาบไม่เหมาะในการใช้ในฟังก์ชันในในครัว
อืม
แต่เหมาะสำหรับงาน art งาน high-end งานอีกะจะมีลักษณะคือจะมี ลายของเปลือกหอยอยู่บนก้นภาชนะหรือด้านข้างภาชนะ
อา
ทุกครั้ง
อืม
จะลองด้วยหอย
อืม
หอยทะเล
อืมนี่
ทั่วโลกเขาจะรู้เลยฝรั่งฝรั่งถ้าเห็นรอยเขารู้เลยว่าผมมาจากอีกะ
อา
คนเล่นเซรามิกเขาจะรู้
อา
คนไทยจะเข้าใจว่าเอ้ยนี่คือนี่คือ นี่คืองานแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ใช่ งานญี่ปุ่นมีหลากหลายสำนักครับ
อืม
อ่ามีหลายสำนัก คนญี่ปุ่นมองงานผมว่าไอเนี่ยมันเนี่ยคือบัตรไม่ใช่ญี่ปุ่น
เริ่มต้นไปที่ญี่ปุ่นแล้ว
อืม
สิ่งที่ผมอยากรู้มาก
อืม
อุปสรรคในการเดินทางจนจะมาเป็นศิลปินเซรามิกที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่น
ภาษา
ภาษา
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นผมศูนย์
โหเดี๋ยวนะ ภาษาญี่ปุ่นศูนย์ใช่สิเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนดีๆเนี่ย
ศูนย์ ภาษาอังกฤษสิบ
คุณไปคุยกับอาจารย์ยังไงอะครับพี่บาท
การ์ตูนนะ drawing การ์ตูนเขียนการ์ตูนวาดรูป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 ยื่นให้กัน
จริงป่ะ
จริง เครื่องไม้เครื่องมืออาจารย์ในแต่ละวันใช้อะไรผม drawing หมดเลย drawing ตอนคืนนะตอนอาจารย์กลับไปแล้วนะ ท่าทางพวกนี้แหละที่เราไม่ได้รับการสอนเลย จากสถาบันด้วยต้องจำเอา อาจารย์ผมเป็นคนออกแบบโลโก้ตาปั๊มให้ผม แล้วมีคลื่นน้ำอยู่ข้างในแล้วปักดอกบัวสีแดงไว้ตรงกลาง
โหได้ไม่นี่นี่นี่นะ อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งแล้วกันนะ
อืมอืมอืม
นี่นะที่เขาเรียกว่าศิลปะ
อืม
มันสามารถสื่อสารได้แบบไร้พรมแดน
มันสนุกฮะแล้วมันมันทำแล้วมันสนุก
ทุกอย่างจริงๆ ณ วันที่ไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ใช้ภาษาการ์ตูนแบบนี้นานขนาดไหนฮะ
เออ อืม เออเออ หกเดือนกับอาจารย์หกเดือน มีอยู่วันหนึ่งแกไม่เริ่มไม่ไม่ดออิ่งแล้วแกใช้คำศัพท์
อืม
นี่คือเริ่มพูดได้เพราะแกเริ่มใช้คำศัพท์อันเนี้ย
อืม
ก็เลยวิ่งไป วิ่งไปแล้วเอามาให้แกดู
อืม
แกอากังอากังก็คือแล้วทำมืออ้าวไม่ใช่นี่หว่าวิ่งอีก
อืม อืม
วิ่งสิบรอบถึงรู้ว่านี่คือค้อน เหนื่อยเหนื่อยไม่ต้องจดเลยจำได้เลยกูเหนื่อย <laughs> จริง
ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเป็นอุปสรรคข้างในของเรามากที่สุดเลย
วัฒนธรรมบางอย่างครับ ที่ญี่ปุ่น
เช่น
อากาศหนาวเราไม่สบายต้องนอน
อืม
คนญี่ปุ่นไม่ให้เราตื่นมา
ฮะ ไม่ให้เรานอนหรือไม่ให้เราตื่น
ไม่ให้เราตื่นมาช่วยงานเพราะเราคนไทยเราเกรงใจอ่ะ เราลงมาเรามาช่วยหยิบจับทั้งให้เราป่วยอ่ะเขาโกรธไม่คุยผมหนึ่งอาทิตย์
ฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลทำไมไม่คุยวะ
เออ เออ เออ
เขาบอกว่ามึงแกล้งป่วย
เฮ้ย
คนญี่ปุ่นนอนต้องนอนเลยถ้าป่วยปุ๊บมึงต้องไม่นอนต้องไม่เอาไข้มาติดเขาด้วยอะไรอย่างนี้
เออ อา
การทำงานสำคัญสุดเลยเงี้ย
อา
ผมไม่กล้านอนเกรงใจอ่ะเขาทำงานอยู่ข้างล่างผมก็ลงมาช่วย
อา
ไม่คุยผมอาทิตย์
อย่างงี้นี่เอง
อย่างนี้เลย
ในขั้นตอนการทำงานของพี่บัตรที่จะเป็นชิ้นงานออกมาได้
เออ
อะไรที่พี่บัตรชอบที่สุด
โหจริงๆแล้วคนทำเซรามิกส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นไฟแหละนะชอบตรงเนี้ยชอบแต่ว่าผมเนี่ยชอบตั้งแต่นวดดิน
ตั้งแต่นวดดิน
เออใช่เพราะว่าเออ
ทำไม
เรา เรามีความแตกต่างตั้งแต่ต้นคือเราเป็นคนเรียนศิลปะ แล้วก็เราก็มีความคิดแบบศิลปะร่วมสมัยเพราะว่าดินที่ทุกคนในประเทศไทยซื้อเนี่ยก็คือเป็นดินจากโรงงานซึ่งเขาเขาไม่มีความเป็น
อืม
nature ในดิน
ครับ
เขา mix เหมือนกับเอาเคมีภัณฑ์มาทำผสมกลายเป็นดินให้เราปั้น
ครับ
แต่ดินที่เป็นหัวใจของการทำเครื่องปั้นดินเผาคือดินมาธรรมชาติ
อืม
ฉะนั้นผมก็เลย mix หรือผสมผสานดินทั้งดินท้องที่ หินแล้วก็ทราย mix เข้าจนเจอตัวเองอะไรเงี้ยมันเกิดความสนุกในการนวดเกิด texture เกิดรอยสากบนมือเกิด เกิด texture ของงานอ่ะแล้วเราคิดถึงว่าดินชนิดนี้เราควรปั้นอะไร
พี่บัตรครับ อะไรคือเสน่ห์ของงานเซรามิกที่ทำให้พี่บัตรถอนตัวไม่ขึ้นจากสิ่งนี้
โอ้ มันมีเสน่ห์ทุกด้านเลยอ่ะมันตั้งแต่ที่ผมบอกเมื่อกี้ตั้งแต่นวดดินเลยอ่ะแล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าดินมันโอ้มันเป็นอย่างนี้เองเหรอมันก็เหมือนกับเรา สีเขียนรูปอ่ะเออดินมันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ชิ้นงานที่แบบโหนี่เหรอวะเนี่ยอะไรมันเซรามิกเราทำได้ด้วยตัวเองเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือแบบมันถอนตัวไม่ขึ้นแล้วก็พอโตมาหน่อยได้ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเซรามิกเอเชียมันยิ่งทำให้ผมหลงหลงเข้าไปอีก
ทำไมครับ
มันเชยมัน simple แต่ว่ามันมัน forever อ่ะมันไม่เบื่อ อ่ะยกตัวอย่างมัน modern ตรงไหนอ่ะมันธรรมชาติแต่ว่า
ร้อนแน่เลย
ไม่ร้อนไม่ร้อนแต่ว่ามันไม่น่าเบื่อเช่นผมบอกกับหลายๆคนว่าเวลาเราเรากินแกงเขียวหวานก็ใส่ใส่ชามเซรามิกปั้นมือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ฤดูเนี้ยฤดูร้อนเรากินด้านนี้ ฤดูหนาวกินด้านฤดูฝนกินด้านมีความสุขชิบเป่งเลยเออมันมันไม่น่าเบื่อแต่ถ้าเป็นชาม modern มาแป๊บเดียวก็เบื่อมัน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 
ผมชอบคำนี้จังเลยอะ
เหมือนแฟชั่นอ่ะมันก็โยนทิ้งแล้วเสื้อผ้าถูกไหม
นอกจากความโด่งดังที่พี่บัตรได้มาจากการทำงานของเซรามิกแล้ว
อืม
พี่บัตรได้อะไรอีกบ้าง
มันทำให้ผมรู้ว่าบั้นปลายชีวิตผมนะโคตรจะสุขสงบเลยนะเพราะว่า มันเป็นอาชีพที่ทำได้ยันแก่ยันเฒ่าอายุแปดสิบก็นั่งขัดสมาธิได้
อืม
แล้วก็อยู่กับดินอยู่กับไฟอยู่กับบ้านอยู่กับความสงบอยู่กับฤดูกาล
อืม
อยู่กับไอ้ความที่มันไม่เรียบร้อยเนี่ยมันทำให้เราพิจารณาว่านี่แหละมันคือธรรมชาติมนุษย์ก็เช่นกัน
อืม อืม
มันไม่มีอะไร perfect อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นมันก็เลยผมรู้สึกว่า ผมมาโลดแล่นเหมือนเหมือนเหมือนคุณแมนอะชีวิตมันโลดแล่นมันเฟี้ยวฟ้าวมาก่อนแต่ว่าพอกลับมาอยู่หน้างานเราเนี่ยมันมันสงบมันสงบจริงๆ
อืม อืม ความสุขในการทำสิ่งนี้มันคืออะไรอะ
หนึ่งคือมันเหมือนกับเราจับ ธรรมชาติเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ๆของพวกเราอะเราเอาดินเข้าไปในในสิ่งเหล่านี้ที่มันขาดอะเท้ามนุษย์เริ่มไม่แตะดินกันแล้วไม่มีดินอยู่ในห้องแล้ว เราปฏิเสธเราเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนไปที่มาตั้งนานเราไม่รู้จักแผ่นดินอะ ตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นความสุขผมคือได้ยัดภาชนะดินเผาเครื่องปั้นดินเผาเข้าไปในบ้านคนในบ้านนักสะสมในบ้าน
อืม อืม
คนไทยปัจจุบันเนี่ยที่มันค่อยๆห่างหายความเป็นดินไปอันนี้คือความสุขแรกนะสองไอ้ไอ้ความเป็น รูปปั้นรูปทรงธรรมชาติเนี่ยมันผ่อนคลาย เราเครียด พวกเราเครียดกันหมดแหละ
ครับ
งานมันช่วยทำให้ลดระดับอารมณ์ขุ่นมัวลงได้
อย่างแรก
สองสองความสุขผมก็คือแตกต่างเพราะว่ามันน้อยเซรามิกในเมืองไทย
อืม
full time job นะหรือว่า
อืม
real artist เซรามิกเมืองไทยมีไม่กี่คนไม่ถึงยี่สิบคนเองผมเดินทางไปทุกที่ผมทำเซรามิกได้ทุกที่เลยผมเคยไปสร้างกลางกลางเกาะแม่น้ำแคว
อืม
แล้วก็ทำเตาบนเกาะแม่น้ำแควแล้วก็ตกปลาไปด้วยแล้วค้างแรมไปด้วยหนึ่งคืนเช้าอีกวันผมได้เซรามิกกลับบ้านหนึ่งใบด้วยการ dig อะไรขุดหลุมทำเป็นเตาหลุม ฟืนหาทางผสมผสม
แล้วดินน่ะ ดิน
ดินก็ตรงนั้นแหละครับขุดแล้วมาปั้น พอปั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมตกปลาหนึ่งวันแดดออกเอาแห้งตอนคืนเลยเผา
อืม
ก่อไฟกินเหล้า
เออ
เช้ามาคุ้ยขี้เถ้าออกได้ถ้วยกลับบ้าน
มา
โคตรสุขสิมันไม่มีความสุขได้ไงมันแปลว่าผมเดินทางไปทั่วโลกแล้วผมทำงานที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวผมได้ทั่วโลกเลยไม่ต้องมาอ้างว่าจะหา material ที่ไหนทำ มันทำได้ทั่วโลกดินทุกที่ทำได้หมด อันนี้คือความสุข
ผมอยากให้พี่บัตรแนะนำเขาหน่อย ว่าไอ้การจัดการความคิดความฝัน
อ่า
มันควรต้องทำยังไง
ผมรู้ผมรู้ความฝันผมมาค่อนข้างเร็วนะตั้งแต่เด็กเลยเด็กเล็กๆเลยนะผมรู้ว่าผมผมต้องเป็นศิลปิน มันมีเป้าอ่ะแล้วผมเดินไปตามเป้าเลยว่าผมจะเรียนศิลปะพอมาเรียนศิลปะปุ๊บผมเจอเซรามิกผมเป้าไปเซรามิกผมถึงเอนทรานซ์สี่ครั้ง สี่ปีติด
ทำไมอ่ะ
ก็ผมจะเข้าศิลปกรรมศาสตร์จุฬาเอกเซรามิกให้ได้ที่จุฬา
คุณพระ
จริงสี่ครั้งเต็มสี่ครั้งติด
ใช่มุ่งมั่น
มุ่งมั่นเลย
โคตรมุ่งมั่น
ใช่แม่ผมถามมึงยังเรียนอยู่อีกเหรอ
เป็นจุดเริ่มต้นที่คิดเพื่อไปถึงฝัน ผมอยากให้พี่บัตรช่วยบอกสิ่งที่เป็นสื่อการการสื่อสารเป็นไอเดียให้เขา
ต้องเริ่มจาก ออกมาข้างนอกก่อนออกมาจากห้องก่อนห้องก่อนเพราะว่า process พวกนี้มันอยู่ธรรมชาติหมดเลยอ่ะ มันต้องรู้จักดินหินทรายมันต้องรู้จักพอรู้จักแล้วเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าเราชอบมันจริงว่าถ้าชอบมันจริงลุยเลยแล้วอย่างหนึ่งเอ่ออย่านอนก่ายหน้าผากนะครับอันเนี้ยอย่าคิดอย่าอย่าคิดอย่างเดียวต้องทำต้องลงมือทำเหมือนกับคำสอนทั่วไปนั่นแหละนะฮะในการจะประสบความสำเร็จอ่ะมันก็ต้องทำอ่ะต้องลงมือทำแล้วก็ผมบอกทุกคน
อืม ครับ
มาบ่อยๆว่าทำงานชิ้นหนึ่งนะ ให้มีคนชอบคนหนึ่งพอที่ไม่ใช่แฟนที่ไม่ใช่ครอบครัวนะ
อืม
ที่เป็นใครก็ไม่รู้มาชอบแค่หนึ่งคนประสบความสำเร็จแล้ว ในความหมายนั้นมันมันอาจจะต้องพยายามมากกว่านั้นนะแต่ว่ามันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
ชีวิตของคนเราครับอาจจะเหมือนกับขั้นตอนการทำเซรามิกบางครั้งเป็นเรื่องที่คาดหวังไม่ได้แต่สิ่งที่ทำได้คือไม่ว่าจะทำอะไรต้องทำด้วยความตั้งใจจริงจังถึงแม้ผลออกมาจะไม่ได้ตามที่ใจคิด แต่แค่เรามีความสุขในทุกๆขั้นตอนที่ได้ทำก็น่าจะเพียงพอครับ พี่บัตรบอกกับเราว่า เซรามิกทุกชิ้นคืองานศิลปะมันสวยหมดทุกใบเลยนะแต่อยู่ที่ว่าสวยของใคร ถ้าเรามองอย่างเข้าใจ ขอบคุณพี่บัตรมากๆเลยนะครับสำหรับแรงบันดาลใจที่ส่งตรงถึงเราในวันนี้ อย่ารอให้ฝันผุนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเล่นเอาจริง อี พี ต่อไปสวัสดีครับ